เกาหลีใต้ครับมีปัญหาดราม่ากับทาง ยู เอส กันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะหลังจากที่อเมริกานะฮะ ตกลงภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับทางญี่ปุ่นไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้ไม่โอเคกับทาง เกาหลีนะครับ มันแสดงเห็นชัดเจนว่าเกาหลีเนี่ยประกาศตนชัดเจนว่าไม่ได้หมูหมูนะเหมือนเหมือนญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นเนี่ยยอมทุกอย่างยอมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะโดนโดนไปค่อนข้างที่เยอะ ห้าแสนห้าหมื่น ห้าแสนห้าหมื่น กว่าล้านนะฮะโคตรเยอะนะฮะ invest ที่นู่นเลยนะที่ที่อเมริกา แต่ว่า ญี่ปุ่นเนี่ยมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องทับซ้อนกันค่อนข้างเยอะกับอเมริกานะในเกาหลีใต้เนี่ยให้เหตุผลว่าเออสกุลเงินวอนก็ไม่ได้แบบเป็น reserve ของโลกอะไรสักขนาดนั้นนะครับแล้วก็รวมไปถึงหลายๆเรื่องนะฮะถึงแม้จะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับญี่ปุ่นนะฮะรวมไปถึงการไปลงทุนเนี่ยก็ไม่ได้เห็นด้วยว่าจะลงทุนในรูปแบบของลงทุน direct investment คือลงเงินให้เลยนะอาจจะเป็นเรื่องของการ ประกันเงินกู้อะไรแบบนี้ได้ได้แต่ว่าไม่อยากจะลงทุนแบบนั้นอันนี้คือสิ่งที่เกาหลีใต้พูดนะครับแล้วก็รวมไปถึงดราม่าล่าสุดครับเรื่องของการจับคนเกาหลีนะฮะจับ แรงงานเกาหลีออกไปนะฮะจากประเทศอเมริกานะฮะแล้วก็ บางคนออกไปก็ไม่ได้เข้าประเทศอีกนะครับนี่ครับมีการประท้วงเดี๋ยวข้างหลังเป็นธงชาติอเมริกันนะฮะแล้วก็ด้านหน้าเขียน no one is illegal นะไม่มีใครที่จะไม่มีใครผิดกฎหมายที่นี่นะไม่ต้องมาจับอะไรประมาณนี้นะครับ ปัญหาครับมันอยู่ที่โรงงานฮุนไดนะฮะที่ตั้งอยู่ที่อเมริกา แอล จี ก็เช่นกันนะฮุนได แอล จี นะที่จอร์เจียโอ้โหขาดแคลนคนงานอย่างหนักนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะ นำเข้าคนงานจากเกาหลีได้นะครับก็แน่นอนนะฮะเพราะว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแกบล็อกไว้หมดนะครับแกต้องการให้ใช้คนงานในสหรัฐอเมริกาก็ในเมื่อมาเปิดโรงงานในสหรัฐอเมริกาก็ต้องใช้คนงานในอเมริกาสินะครับแต่ว่าทางเกาหลีก็เคลมว่ามันมี skill gap skill gap ก็คือ ความสามารถ skill ของคนงานอเมริกันมันต่ำกว่าทางเกาหลีเยอะนะครับมันมี skill gap ก็จำเป็นจะต้องนำเข้ามาด้วยนะครับรวมไปถึงเรื่องของ expert expert เนี่ยจะเข้ามาสอนก็เข้ามาไม่ได้เพราะว่าเอ่อ เพราะว่านะติดเรื่องวีซ่านะครับก็โวยวายกันตอนนี้คือดราม่าสุดๆเรื่องเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ตรง ตรงนี้ละนะฮะอยู่แค่ตรงเอ่อกับวีซ่าแล้วมันดันยาวไปถึงรัฐบาลนะครับรัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยหยิบยกเรื่องนี้มาต่อรองกับทางอเมริกาเลยนะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้นะ คุณอยากให้เราไป invest หรือไปลงทุนในในประเทศของคุณเนี่ย สามแสนห้าหมื่น ล้านโอ้โหคุณยังไม่ให้ผมเอาเข้าคนงานเลยนะฮะเรื่องโดยเฉพาะยิ่งพวก expert พวก ผู้เชี่ยวชาญที่จะไปสอนงานอ่ะ ยังเข้าไม่ได้เลยแล้วจะมาบ่นอะไรนะฮะนี่ก็โอ้โห เรื่องยาวนะครับแล้วก็ดราม่ากันพอสมควรเนี่ยยืนประท้วงกันเนี่ยนะฮะ ก็ต้องดูกันอีกทีนึงนะฮะโดนัลด์ทรัมป์ตอนนี้ก็ดูเหมือนจะกลับเขาเรียกว่าอะไรดีพิจารณาอยู่พอสมควรนะฮะกลับมานั่งพิจารณาจริงที่นู่นเขาจะมีมีวีซ่า อี โฟร์ นะครับวีซ่า อี สี่ เนี่ยจะเป็นสำหรับ Korean Professional นะฮะอันนี้ผมอ่านมานะวีซ่าวีซ่าที่เป็น บี วัน เนี่ย for business นะฮะแล้วก็วีซ่าพวก อี ทู เนี่ยจะเป็นพวกเอ่อ flexible guideline Professional นะฮะประมาณนั้นนะ E อี โฟร์ เนี่ย for สำหรับพวกพวกอะไรดี พวกผู้เชี่ยวชาญนะจะขอประเภท อี โฟร์ แล้วก็พวกที่ไปดูงานนี่ก็คือ บี วัน นะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือเวลาขอวีซ่าอะไรแบบนี้ไปแล้วเนี่ย อนุญาตให้ไปฝึกงานได้ training ได้ แต่ไม่อนุญาตให้ทำงานอ่ะ ทีนี้จะพิสูจน์ยังไงล่ะว่าไป training หรือไปทำงานเนี่ยสินะก็ต้องยาวๆกันไป แต่ตอนนี้ที่รู้ๆฮุนไดกับ แอล จี ครับชะลอการลงทุนหลายๆแผนเลยเพราะว่า อำเข้าคนงานไม่ได้นะฮะ